ก็ผ่านมาแถวนี้ครับผม
อ๋อเคยเข้ามาที่นี่แล้วก็เคยเห็นอยู่แต่ยังไม่เคยใช้
แต่รถสิบล้อนี่เคยเข้ามาที่ปั๊มนี้ใช่ไหมครับพี่
อ่าเคยเคยมาบ่อย
อ๋อ
สิบสิบล้อจะ อ่าเดี๋ยวเวลา
ขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาท
ครับเวลาก็จะขึ้นให้ครับสองชั่วโมงครึ่งครับแล้วก็สามารถอ่าอ่ากรแม่เหล็กไฟฟ้าก็ปลดเราก็เข้าได้เลยครับ
อ๋อ แล้วแล้วเขาเปิดยังไงพี่ อันนี้หย่อนแล้ว
ก็สไลด์ครับสไลด์แล้วก็อ่าส่วนคอมเพรสเซอร์แอร์จะประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ แอร์ก็จะเริ่มเย็น
คอมแอร์แอร์นี่คือจะจะทำงานอัตโนมัติใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเราไม่มีรีโมทให้แต่ตั้งไว้ที่ยี่สิบสี่
อ๋อ อ๋อยี่สิบสี่ก็เย็นน่าจะเย็นพอ
อ่า ครับข้างเข้าไว้ไงเราล็อกตรงนี้นะครับเพราะแม่เหล็กไม่ทำงานแล้ว อ่าล็อกตรงนี้แล้วก็ปิดม่าน การใช้รีโมทก็มีที่กระดาษข้างในจะเป็น control ทั้งหมด
ครับ
เช่น magnetic เช่นระบบไฟฟ้าเช่นเอ่อ อ่าอ่ารีเลย์ต่างๆที่อยู่ข้างในครับ
ครับ ไม่ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้ แต่ว่ามันมันมัน อันนี้คือไฟมันยังไม่เปิดใช่ไหม
ยังครับ
คือทุกอย่างควบคุมโดยระบบอัตโนมัติหมด
ใช่ครับ ก็คือพอหยอดที่กินกระแสเกินหนึ่งแอมป์จะใช้ตรงนี้ไม่ได้เนื่องจากว่ามีตัวตัดอยู่ที่ control ข้างนอก
ครับ
อ่าถ้าตัวตัดกระแสถ้าเกินหนึ่งแอมป์ก็คือ
ระบบมันจะล็อกไหมฮะ หรือว่าไง
มันจะตัดไฟครับ
ครับ
โดยทั่วไปนะครับเป็นประตูแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะต้องมีปุ่ม exit อ่าเพื่อเพื่อเพื่อปลดกระแสไฟชั่วคราว นอกจากเดือนมีนาเมษาที่ผ่านมากลางวันมีเยอะเพราะมันร้อน อันนี้ก็จะไม่มีการอย่างกลางคืนบางทีมีสองสามลายเนี่ยแม่บ้านไม่ไม่อยู่เขาก็มันก็ดูจะไม่เลอะ
เข้าไปกี่คนก็ได้ที่คุณนอนนอนได้อะไรเงี้ย เพราะว่าเราต้องการให้พักผ่อนจริงๆ แต่ถ้าใครอยากจะนอนสามชั่วโมงก็ได้สี่ชั่วโมงก็ได้แล้วแต่ แต่คือขั้นต่ำคุณจะนอนสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงคุณก็ต้องหยอดร้อยหนึ่ง